เอาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยดันขึ้นงามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้า เอ้ย อือคือคักกันแต่เช้าว้าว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 โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป เออเออ มีเบรกลากโลด้วย เบรกลากโลบ่ ยังไม่ได้เนี่ยเนี่ยโอ้โหเลอะหมดเลย ใครโยนอึเต็มคอกเลย ฮะ อือฮึอือฮึอืม อืม ฝนสิตกบ่นี่เด็กหน่อย เล่นอึแล้ว <laughs> อะไรนี่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยอ่ะฮะ เฮ้ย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 พี่งาม พี่งาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ได้เรื่อยๆครับ
เอ้ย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  กินดีๆกินดีๆ เอ้ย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  ว้าวุ่นนี่ยังเทเยอะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอตัวนี้มันดีดจัดเอ้ย เอ้ย มันเป็นจังไดละอ้วนฮะ มันเป็นยังไง เออ ว้าวุ่นแท้ นั่น พ่อเรียกแล้ว อือฮึอือ อือ ดูค่ะ เขากำลังเล่นอยู่นี่เอามาให้กินก็จะกระจายอย่างนี้เลยนี่ คือต้องให้เล่นให้อิ่มก่อนนะถึงจะเอาให้กิน อือฮึอือฮึ ไอ้อ้วนมันคึกแต่เช้า